สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Good Time แปดสิบแปดจุดห้า เอฟ เอ็ม ช่วงเวลาบ่ายวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนกับ ดีเจน้ำนั่นเองนะคะอีกแป๊บเดียวนะคะเงินเดือนเราก็จะออกแล้วฮุเล่ <laughs> อ่ะคุณผู้ฟังวันนี้ Facebook น้ำนะคะแจ้งเตือนเมื่อสองปีที่แล้วนะคะว่าโอ้กำลังงองแงเลยนะคะเพราะว่าทำงานหนักมากบินติดกัน สองสาม วันนะคะไปเหนือลงใต้ไปเหนือลงใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหนื่อยมากงองแงนะคะตัดภาพมาที่วันนี้อื้อหือ นะคุณผู้ฟังนะ Facebook ของเราเนี่ยมันก็ต้องได้เตือนได้แบบถูกเวลาจริงๆนะคะเมื่อประมาณสองปีสามปีสี่ปีห้าปีที่แล้วเนี่ยเราคงจะสนุกสนานกันกับกิจกรรมต่างๆนะคะแต่ตัดภาพกันมาที่วันนี้ยังดีนะคุณผู้ฟังที่น้ำยังมีคุณผู้ฟังเป็นเพื่อนอยู่นะคะไม่งั้นคงจะเหงาแย่เลยวันๆไม่น่าได้ทำอะไรเลยนะคุณผู้ฟังนะเพราะฉะนั้นเรามาเปิดขึ้น Good Time ของเราอยู่เป็นเพื่อนกันดีกว่านะคะ แปดสิบแปดจุดห้า เอฟ เอ็ม อย่าทิ้งกันไปไหนนะเพราะว่าเราจะเหงามากเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันด้วยหนึ่งเพลงจากพี่เบนชลาทิศดีกว่านะคะกับเพลงโอยโอยนั่นเองส่วนคุณผู้ฟังท่านไหนนะคะวันนี้อยากฟังเพลงอะไรมาจัดมาเลยเดี๋ยวนะจัดให้เต็มที่แน่นอนนะคะสามชั่วโมงเต็มอิ่มกับน้ำที่นี่ Good Time แปดสิบแปดจุดห้า เอฟ เอ็ม